สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนภาษาพาเพลินต่อนะคะ บทที่ 11 นะคะ เอ๊ะบทที่ 11 หรือบทที่ 10 นะ อ้าว โอเค นักเรียนบทที่ 10 เนาะวันนี้คุณครูจะสอนภาษาพาเพลินบทที่ 10 นะคะ มือเลื่อนไปอ่ะไม่เป็นไร ภาษาพาเพลินบทที่ 10ดูภาพนะคะ ภาพสวยงาม ดูประกอบในหนังสือนักเรียนนะ คุณครูไปตัวหนังสือเลยนะ อ้าว เนื้อหามีไม่มากนะคะ แต่เป็นคำที่ มี หลากหลายสระเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เพราะว่าเราผ่านการเรียนสระหมดแล้วทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว อันนี้เราทบทวนกันเพื่อให้เรามีความแม่นยำในตัวอักษรมากยิ่งขึ้นนะคะ ลุงมีกับลุงมา ลุงมีกับลุงมา ลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ คุณครูขอเลื่อนแล้วก็ขยายตัวใหญ่หน่อยนะ เจ้าม้านั้นแสนดื้อ แต่กระบือฝึกปรือดี ชาวบ้านเขาเล่าลือ ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาที แต่ลุงมีดุเช้าเย็น เอาละ รอบที่สองมาสะกดคำกันนะคะ รออุงอรุงมออีมีกออะบอกับรออุงอลุงมออามา บรรทัดนี้ก็ รุงมีกับรุงมานะคะ รออุงอลุงมออีมีกอแอแก รอเอียงอเรียงไม่โทเรียง มอมาไม่โทมา ลุงมี แกเลี้ยงม้า ผ่านนะคะ สออัวนอสวนไม่เอกส่วนรออุงอลุงมออามารอเอียงอเรียงไม่โทเรียงกอรออะกระ อันนี้เป็นควบกล้ำแท้นะคะกอรออากะ บออือบือกระบือกระบือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร กระบือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าควายนะคะ ควาย ควายเขียนยังไงนี่ คอ วอ อายอ ควายนะคะ เอาล่ะ จอเจ้าไม่โทเจ้า มอมาไม่โทมา นออะนอนั้นไม่โทนั้น สอแอนอแสน ดออือดือไม่โทดื้อ เจ้าม้านั้นแสนดื้อบรรทัดนี้ก็เรียบร้อยไปนะคะ เมื่อกี้เหมือนบรรทัดนี้ลืมอ่านทวนให้นะ ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ เจ้าม้านั้นแสนดื้อต่อค่ะ ตอยแต่ไม่เอกแต่กรออะกระนะคะบออือบือ ฝออึกอฝึก ควบกล้ำแท้นะคะปรออือปรือนะคะปรออือปรือ ดออีดี แต่กระบือฝึกปรือดี จบไป ชออาวอชาวบออานอบานไม่โทบ้าน ขอเอาเขา รอเอาเราไม่เอกเล่ารออือลือก็ กระดกลิ้นเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มากเท่ารอเรือประมาณครึ่งหนึ่งนะ ก็ยากอยู่สำหรับป.1 ก็ค่อยฝึกไปนะคะ ชาวบ้านเขาเล่าลือ จบแล้วนะคะวออาวาไม่เอกว่ามอมาไม่โทมาดออือดือไม่โทดื้อ อ่านว่าพอรออเพราะนะคะควบกล้ำแท้นะคะ ถออูก็ถูกตออีตี ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลออุงอรุงมออามาคออยคอยไม่เอกค่อยพออาพาทออีที ลุงมาค่อยพาที ตอยแต่ไม่เอกแต่ลออุงอลุงมออีมีดออุดุชอเอาเชาไม่โทเช้ายอเอะนอเย็น แต่รุงมีดุเช้าเย็น เอาละก็จบนะคะ บทที่10มาบทที่10นะคะ ภาษาพาทีบทที่10คุณครูให้เห็นภาพรวมๆนิดนึง บทที่10นะ ภาพก็จะน่ารักประมาณนี้เลยนะคะ นักเรียนล่ะชอบแบบไหน ชอบแบบว่าคนพูดดีหรือเปล่า หรือชอบคนดุ ถ้าชอบคนพูดดีนักเรียนก็ต้องปฏิบัติตนดีด้วยเช่นกันนะคะ เห็นม้าไหม เขาบอกว่า ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาทีแต่ลุงมีดุเช้าเย็น ถ้าอ่านแบบรวดเดียวก็อ่านได้เลยว่าลุงมีกับลุงมา ลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ เจ้าม้านั้นแสนดื้อแต่กระบือฝึกปรือดี ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาทีแต่ลุงมีดุเช้าเย็นเอาละคุณครูเชื่อว่าบทนี้ภาษาพาทีจะสร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเมื่อนักเรียนฝึกอ่านจนคล่องแล้วเป็นที่ พอใจของนักเรียนแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูมานะคะ จะรู้ได้อย่างไรว่านักเรียนของครูอ่านได้ก็ต่อเมื่อ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ เอานะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเองนะคะ คุณครูต้องเห็นด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่านักเรียนทำหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน